ให้ชาวบ้านในชุมชนนำเศษกิ่งไม้หรือว่าใบไม้ที่ที่มันร่วงที่เขากวาดแล้วเนี่ยมาสองกระสอบก็เอาปุ๋ยไปสองกระสอบ
สี่ห้าปีอะล้มลุกคลุกคลานอะไรเงี้ยถ้าทำคนเดียวก็อาจจะล้มเลิกอย่างที่ผมบอกอะถ้าผมทำคนเดียวผมก็คงทนไม่ถึงสี่ห้าปีอะครับ
เราไม่ได้คาดหวังว่าไอ้ธุรกิจที่เราทำนี่มันเป็น เส้นชัยในชีวิตครับ แต่ว่าเส้นชัยจริงๆมัน มันผ่านมาแล้ว มันมันคือจุดที่เรา ได้อยู่ด้วยกัน
คุณพ่อเขาก็เหมือน พูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเออการที่เรามาได้ถึงจุดนี้เนี่ยเพราะว่าสังคมมาให้กับให้กับเรามาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงเวลาไหนที่เราช่วยเหลือได้เราก็ต้องช่วยเหลือครับ
เป้าหมายของหลักของเราจริงๆอ่ะคือความเรื่องความยั่งยืนมากกว่าว่า พอเราเปิดแล้วเนี่ยเราจะทำไงให้มันยั่งยืนทำไงให้คนในองค์กรอยู่แล้วรู้สึก happy กับมันรู้สึกว่า นี่คือบ้านเหมือนเป็นบ้านจริงๆของเขาเราอยากให้เขาอยู่แล้วเขามีความสุขจริงๆเนี่ยครับ